We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพาเวฟ125ของเราครับผมไปเช็คสภาพที่ร้านช่างปาล์มนะครับผม ไม่รู้จะพังหรือเป็นอะไรบ้างครับผม เราก็ต้องไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านช่างปาล์มเลยนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านช่างปาล์มกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันกันก่อนครับผม น้ำมันจะหมดแล้ว <laughs> ปั๊มน้ำมันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านครับผม นิดเดียวเอง แต่เติมน้ำมันก่อน มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมเนาะ อุ้ย ดับเฉย เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันกันก่อนนะครับผม เดี๋ยว เราค่อยออกเดินทางครับผม โอเคครับผม ไปนะครับผม เราจะไปร้านช่างปาล์มกัน โอ้ย ฝนก็จะตก ไม่รู้จะยังไงเนี่ย ไปไป อันนี้แถวบ้านผมนะครับ ที่นคร บรรยากาศแถวบ้าน โอ้ย สะดุด สะดุด โอเคครับผม ตอนนี้ขี่มาได้ต้นทาง ไม่รู้รถเป็นอะไรครับผม มันปับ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 อ่ะ เดี๋ยวก็ดู นั่นอ่ะ บิดไม่ค่อยไปอ่ะ เป็นอะไรไม่รู้ มันปับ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  เนี่ย บิดได้แล้ว แต่เมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวค่อยไปเช็คนะครับ ไปเช็คนะครับผม เอาสักหน่อย สักหน่อย ตอนนี้ร้านช่างปาล์มก็อยู่ข้างหน้านี่แล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว แต่เนี่ยรถอ่ะ ปับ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 เยอะ ไม่รู้ว่าเพราะอากาศหรือเปล่า เหมือนหัวฉีดอะ <laughs> นี่นะครับกำลังจะถึงแล้วร้านช่างปาล์ม ปาล์มฉวาง โอ้นั่นรถเยอะ เดี๋ยวเข้าไปก่อนโอ้เขาเลี้ยวด้วยอะดิ ไปได้หรือเปล่า เนี่ยครับ ปั๊บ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  เออ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ เราก็มาถอดคาบูล้างกันนะครับผม สกปรกหมดแล้ว เคเหลี่ยมปะ34
มันยากรู้
ช่างปาล์มช่างปาล์ม
เอา
เกิดอะไรขึ้นเลยเกิดอะไรขึ้นเลย
ลุง กันยังไงไหม
ไม่ต้องเปิดเจ๊
อย่าเปิด
โอ้ย โอ้ย
เลย
โอ้ย
เอาเร็วๆเลย
โอ้ย
อย่างไปเลย อย่างไปเลย
โอ้
220 220
220
คนโกในรู้พวก ตอนนี้รู้ว่า200
เฮ้ย
สมมติ200เองนะ
นี่ครับผม อันนี้ครับผม
โง่ไปนะ มีโจ้เลย โง่ไปนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยผมเราก็ เช็คระบบน้ำมันแล้วก็ ระบบโอเทีย เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยผม เช็คโซ่ลิ้นแล้วก็นี่หลุดหายไปแล้ว เดี๋ยวผ้าก่อน หายไปแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ ฝนก็กำลังจะตกครับ ไม่รู้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปลองออกตัวให้ดูนะครับผม หลังจากไล่เสร็จแล้ว นี่ครับถนนหน้านี้เลย